ครับผมสวัสดีนักเรียนชั้นม สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณครูเกตธีรภัทร์แก้วศรีรังเหมือนเดิมนะครับผมในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองอ่าวันนี้รู้ไหมเอ่ยเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันครับ อ่ายังไม่รู้ใช่ไหมครับอ่าวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการแต่งบทร้อยกรองนะครับประเภทโคลงสี่สุภาพ อ่า ทุกคนรู้จักโคลงสี่สุภาพไหมครับ อ่าใช่ครับอ่าเพราะว่าพวกเราเคยเรียนมาแล้วตอนที่พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับผมก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับวันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เดิมแล้วก็เพิ่มเติมความรู้ใหม่กันนะครับ สำหรับโคลงสี่สุภาพนะครับบรรพบุรุษชาวไทยของเรานะครับได้สร้างสรรค์มรดกทางภาษาด้วยการเรียงร้อยถ้อยคำออกมาเป็นบทร้อยกรองที่มีสัมผัสไม่ว่าจะเป็นกาบโคลงกร เราเชื่อว่านักเรียนนะครับก็คงจะพอคุ้นเคยกับคำประพันธ์หน้าตาหลากหลายในวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมไทย ในหลากหลายเรื่องนะครับผม แต่รู้ไหมว่านอกจากกวีเอกอย่างท่านสุนทรภู่หรือศรีปาดแล้ว นักเรียนเองครับก็ยังจะสามารถที่จะทดลองแต่งโคลงกาบกลอนนะครับได้จากบทเรียนเรื่องโคลงสี่สุภาพที่ครูจะนำมาสอนในวันนี้นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าโคลงสี่สุภาพกันก่อนครับนักเรียนรู้ไหมครับว่าคำว่าสุภาพทำไมต้องใช้คำว่าสุภาพครับผม ทำไมต้องเป็นโคลงสี่สุภาพเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ายังไม่รู้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟังนะครับอ่า หลายคนอาจสงสัยว่านะครับขึ้นชื่อว่าโคลงสี่สุภาพนั้นมันมีความหมายว่ามันมีที่มาจากอ่าอะไรอย่างไรนะครับอ่าเป็นเพราะการห้ามนะครับที่มีคำหยาบคายในโคลงหรือเปล่านะครับอ่าบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับผมอ่าเพราะคำว่าสุภาพหรือเสาวภาพเนี่ยนะครับในนี้หมายถึงคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับหรือคำที่ ได้กำหนด รูปวรรณยุกต์ทั้งเอกโทตีและจัตวานะครับส่วนคำที่มีรูปวรรณยุกต์กำกับเรียกว่าคำพิพาทนะครับผมอ่ารู้แล้วใช่ไหมเอ่ยทำไมถึงเรียกว่าโคลงสี่สุภาพอ่าเป็นเพราะอะไรกันครับตอบให้ครูชื่นใจดังๆหน่อยเร็ว อ่าถูกต้องครับเป็นเพราะว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับนั่นเองนะครับอ่าอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้รู้จักกับโคลงสี่สุภาพกันแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนแล้วนะครับอ่า ก่อนอื่นนะครับครูจะให้พวกเรามาทำความรู้จักกับคำว่าบทและก็คำว่าบาทในโคลงสี่สุภาพกันครับอ่าอย่าสับสนกันนะครับระหว่างบทกับบาทนะครับก่อนที่เราจะเริ่มแต่งโคลงอ่าสักบาทหรือว่าสักบทหนึ่งนะครับมาดูคำว่าบทและบาทคืออะไร นะครับผมอ่าก็เหมือนหน่วยที่เราใช้เรียกจำนวนวรรคในโคลงนะครับ โดยโคลงสี่สุภาพนะครับหนึ่งบทจะมีอยู่สี่บาทนะครับแล้วก็หนึ่งบาทจะมีอยู่สองวรรคนั่นเองนะครับดังนั้นโคลงสี่สุภาพนะครับจึงมีหนึ่งบทจึงมีอยู่แปดวรรคนะครับผมอ่า ทบทวนกันนะครับ สองวรรคเท่ากับหนึ่งบาท แปดวรรคเท่ากับสี่บาทสี่บาทก็คือหนึ่งบท ไม่สับสนนะครับผมอ่าโอเคครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรารู้จักคำว่าบทและก็คำว่าบาทในโคลงสี่สุภาพแล้วนะครับอ่า ในตอนนี้ครับครูจะมาให้เราทำความรู้จักอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเช่นกันนะครับในโคลงสี่สุภาพนั่นก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดในโคลงสี่สุภาพที่เราเรียกกันว่าพยางค์นั่นเองนะครับผมอ่าในการแต่งโคลงนั้นนะครับโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทจะประกอบด้วยคำทั้งหมดนะครับสามสิบจะมีประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ คำนะครับนักเรียนผมอ่าโดยวรรคหน้าจะมีอยู่ห้าคำส่วนวรรคหลังจะมีอยู่สองคำนะครับ อ่า ยกเว้นนะครับวรรคที่สี่ที่จะมีอยู่สี่คำนะครับผม ยังไม่รวมคำสร้อยนะครับที่อาจจะเพิ่มเข้ามาในบรรทัดที่หนึ่งและก็สามนะครับโดยจะเพิ่มมาบรรทัดละสองคำนั่นเองนะครับ อ่า ต่อมานะครับเรามารู้จักฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพกันเลยนะครับผมแท้แดนี่นะครับตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี่เลยนะครับ อ่าโดยโคลงสี่สุภาพนะครับจะบังคับเอกเจ็ดโทสี่นะครับผมอ่าเป็นบังคับคำเอกและก็คำโทของโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะครับซึ่งเรานิยามความหมายของคำเอกคำโทนะครับ และคำประเภทอื่นๆที่นักเรียนนะครับควรรู้จักก่อนเริ่มแต่งโคลงสี่สุภาพนะครับครู มีให้พวกเราจำไว้ดังนี้นะครับหนึ่งคำสุภาพหรือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ คำที่ไม่กำหนดบังคับรูปวรรณยุกต์เช่นใคร จร หง อ่าเป็นต้นนะครับ สอง คำเอก คือพยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์เอกบังคับเช่น เหล่า ย่อม ทั่ว พี่ ตื่น อย่า สังเกตง่ายๆนะครับก็คือคำที่มีไม้เอกนั่นเองนอกจากนี้คำเอกยังรวมถึงคำตายด้วยนะครับ อ่า สาม คำโท คือพยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์โทบังคับ เช่นค่า ค่าที่ใช้ขอไข่นะครับไม่ใช่คอระฆังที่หมายถึงค่าฟันนะครับผม อ้าง ล่าได้ คำสร้อย เป็นคำที่เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้โคลงมีความหมายที่สมบูรณ์การเพิ่มคำสร้อยต้องเพิ่มคำท้ายบาทนะครับ แห่งละสองคำเสมอซึ่งเพิ่มได้ในวรรคที่ สองของบาทที่หนึ่งและวรรคที่สองของบาทที่สามครับผม โดยคำสร้อยทั้งสองคำนะครับคำแรกจะเป็นคำสุภาพที่เติมความหมายให้สมบูรณ์ส่วนคำที่สองจะนิยมใช้คำว่า พ่อแม่พี่แล นาราเลยเอ่ย หนอเหนอ ลือฮาเฮเฮย อ่าเป็นต้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหลักการจำนะครับอ่าคำที่ใช้ในการแต่งโคลงสี่สุภาพ อ่าโอเคครับ อ่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับคำที่จะนำมาใช้แต่งในโคลงสี่สุภาพหรือเรียกว่าการบังคับคำ คำเอกคำโทในโคลงสี่สุภาพแล้วนะครับ เรามาดูหน้าตาของฉันทลักษณ์ที่ขึ้นไว้สักนิดนึงนะครับเนื่องจากโคลงสี่สุภาพครับมีฉันทลักษณ์บังคับนะครับ จึงทำให้เวลาเรานำไปอ่านออกเสียงเกิดความไพเราะเสนาะนะครับ เรามาดูกันนะครับ เห็นในส่วนของ รูป ดอกไม้สี่เหลี่ยมสีเหลืองๆไหมครับ ที่ครูทำไว้นั้นนะครับนั่นก็คือคำสุภาพนะครับผมในส่วนของฉันทลักษณ์นะครับคำสุภาพก็คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับนะครับ มาดูในส่วนของวงกลมสีชมพูนะครับแล้วก็มี สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับสีขาวไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมันคือไม้เอกนะครับผมนั่นก็คือแทนคำเอกนะครับในฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพนะครับ และในถัดมาวงกลมสีน้ำเงินนะครับ และมีไม้โทอยู่ข้างในจะแทนในส่วนของคำโทนะครับหรือคำที่ต้องลงด้วยไม้โทเท่านั้นนะครับผม ส่วนสอเสือนะครับผมอ่านั่นก็คือคำสร้อยนะครับอ่าซึ่งจะอยู่ในบาท อ่าในวรรคที่สองนะครับของบาทที่หนึ่งแล้วก็วรรคที่สองของบาทที่สามนะครับผม อ่า ดูแค่จุดกลมๆนะครับจากแผนผังหรือว่าฉันทลักษณ์เนี่ยนักเรียนก็คงจะยังไม่เข้าใจนะครับ เรา ครูจึงมีบท แม่บทโคลงแม่บทนะครับของโคลงสี่สุภาพเป็นโคลงตัวอย่างนะครับสุดคลาสสิกเลยนะครับมาจากเรื่องลิลิตพระลอนะครับพวกเราก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าในชั้นมัธยมศึกษาปีปีที่สามครับพวกเราก็ได้เรียนมาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ยอ่าใช่นะครับคงจะจำกันได้นะครับ อ่า โอเคครับเรามาดูอ่าโคลงตัวอย่างกันเลยนะครับหรือเรียกว่าโคลงแม่บทถ้าเราจำบทนี้ได้ก็จะสามารถแต่งโคลงสุภาพได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นั่นเองครับผม อ่ามาดูกันเลยครับ แป้ง อ่าเห็นไหมครับอ่าเห็นนะครับอ่านพร้อมครูเลยนะครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเผือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ อ่าเป็นยังไงบ้างครับไพเราะไหมครับ ไพเราะใช่ไหมล่ะครับ แล้วรู้ไหมครับทำไมโคลงบทนี้ถึงได้ชื่อว่าเป็นโคลงแม่บทของการแต่งโคลงสี่สุภาพครับผม ถูกต้องครับอ่าเพราะโคลงบทนี้แต่งถูกต้องตามฉันทลักษณ์ที่กำหนดมีการลงคำเอกคำโท ถูกตำแหน่งนะครับผมอ่าโอเคนะครับถ้าเราจำบทนี้ได้เราก็แต่งโคลงสี่สุภาพได้ไม่ยากเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้หัดท่องโคลงแม่บทกันไปแล้วนะครับผมอ่า ตอนนี้นะครับครูอยากให้เรามารู้จักสัมผัสระหว่างบทอ่าเมื่อกี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างแค่บทเดียวนะครับยังไม่มีสัมผัสระหว่างบทให้เราดูแต่ตอนนี้ครูจะพาพวกเราให้มุดมารู้จักสัมผัสระหว่างบทของโคลงสี่สุภาพอ่าถ้าเราอยากแต่งโคลงตั้งแต่สองบทขึ้นไปเราจะสัมผัสระหว่างบทที่จุดไหนหรือตรงไหนของบทอ่ะมาดูกันครับ อ่าแน่นอนว่านะครับวรรณคดีส่วนใหญ่นะครับไม่สามารถจบสมบูรณ์ได้ด้วยโคลงเพียงบทเดียว เช่นเดียวกัน ถ้าเราจะแต่งกลอนแต่งโคลงแต่งกาพย์แต่งฉัน บางทีเราแต่งบทเดียวมันแบบ easy มันง่ายเกินไปเราอยากแต่งมากกว่าหนึ่งบทอ่าเราก็ต้องต้องมีสัมผัสระหว่างบท โคลงสี่สุภาพก็เช่นกันครับถ้าโคลงสี่สุภาพสองบทขึ้นไปนะครับผมอ่าสามารถเรียงร้อยเรื่องราวต่อกันได้เนี่ย ต้องอาศัยอ่า การร้อยบทหรือใช้สัมผัสระหว่างบทเชื่อมโคลงแต่ละบทให้เป็นเรื่องราวเดียวกัน อ่าโดยการเพิ่มสัมผัสระหว่างบทนั้นไม่ยากเลยนะครับนักเรียนครับเพียงแค่คำสุดท้ายของโคลงบทแรก ไว้นะครับไปสัมผัสกับคำที่หนึ่ง หรือสอง สาม ในวรรคแรกของโคลงบทถัดไป ตามแผนผังที่ครูจะขึ้นให้นี่เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อ่าลองดูครับไม่ยากนะครับไม่ยาก อ่าครูก็เชื่อว่านักเรียนของครูเนี่ยมีความเข้าใจในการที่จะ แต่งโคลงสี่สุภาพให้ได้ไพเราะ สนอ จับใจ เรามาถึงช่วงที่เราต้อง ทำงานส่งกันแล้วครูมีใบงานอยู่หนึ่งใบนะครับผมให้นักเรียนเนี่ยได้แต่งโคลงสี่สุภาพนะครับ ใบงานนี้มีชื่อว่าครับ แต่งโคลงตามใจตนนะครับ ครูจะไม่กำหนดหัวข้อให้นะครับว่าจะแต่งหัวข้ออะไรแต่ครูจะกำหนด บทให้เราแต่งโคลงสี่สุภาพคนละสองบท ลงในใบงานนี้นะครับผม โดยให้ ทุกคนนะครับกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะแต่งนั้นเองครับถ้าเสร็จแล้วครูจะสุ่มนะครับตัวแทนนักเรียนนะครับออกมานำเสนอ โคลงสี่สุภาพที่นักเรียนได้แต่งนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังพร้อมกับ อบอกเหตุผลแล้วก็ความหมายของโคลงที่ตนเอง อได้แต่งขึ้นมานะครับผมช่วงสุดท้ายของการเรียนในวันนี้แล้วนะครับผม ครูก็อยากจะมาสรุปร่วมกันกับพวกเรานะครับว่าวันนี้พวกเราได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับการแต่งโคลงสี่สุภาพบ้างนะครับ โคลงสี่สุภาพนะครับบังคับรูป เอกแล้วก็โทครับคือ มีเอกเจ็ดโท สี่อ่าโอเคนะครับแล้วก็ มีคำสร้อยนะครับอยู่สองตำแหน่งอ่า ถ้าอยากใส่คำสร้อยสามารถใส่ได้เพียงแค่สองตำแหน่งนี้ก็คือ อ่า วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งแล้วก็วรรคที่สองของบาทที่สามนะครับอ่าโดยจะเพิ่มคำสร้อยได้เข้าไปสองคำ โอเคนะครับสองคำนะครับอ่า จากนั้นนะครับ สัมผัสระหว่างบทของโคลงสี่สุภาพนะครับผม อ่าสัมผัสระหว่างบท คำสุดท้ายของบทที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่ หนึ่ง สอง และก็สามของบทถัดไปนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับคาบภาษาไทยของคุณครูนะครับก็ได้หมดลงไปแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับก็ขออุบอิบไว้ก่อนยังไม่บอกนะครับผมสำหรับวันนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ